นางวิไลวรรณ สิริประภาภูวดล ตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ร่วมคัดเลือกด้านศิลปะและวัฒนธรรม เกิดเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2504 ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ปัจจุบันประกอบอาชีพหลัก รับราชการตำแหน่งนักวิชาการการศึกษา สังกัดกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลโนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ อาชีพเสริมเป็นเกษตรกรรมและทอผ้าชุมชน มีหลักการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เรียบง่าย ทำนาปลูกผักกินเอง รวมถึงปลูกฝ้ายไว้ใช้ทอผ้าเอง ตามวิถีชาวชนบท แบ่งปันและมีน้ำใจ ประวัติการศึกษา จบปริญญาตรี สาขาบรรณารักษศาสตร์ สถาบันราชภัฏเลย จังหวัดเลย และจบปริญญาโทเอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ประสบการณ์การทำงาน ปีพุทธศักราช 2528 เจ้าหน้าที่พิมพ์ดีดกรมชลประทาน ปีพุทธศักราช 2538 เจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีสภาตำบลโนนทอง ปีพุทธศักราช 2543 เจ้าหน้าที่จัดเก็บรายได้ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนทอง ปีพุทธศักราช 2553 เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนทอง ปีพุทธศักราช 2556 นักวิชาการการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลโนนทอง ปัจจุบัน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย รวมถึงดำรงตำแหน่งในชุมชน เช่น ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าฝ้ายโนนเขวา ประธานแม่บ้านเกษตรกรอำเภอเกษตรสมบูรณ์ และงานจิตอาสาอื่นๆ อีกหลายหน่วยงาน ผลงานโดดเด่นคือ เป็นผู้นำกลุ่มดำเนินการแบบครบวงจร ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ ตั้งแต่การปลูกฝ้าย ฝ้ายที่ปลูกมีทั้งหมด 5 สี คือ ขาว ตุ๋ยเข้ม ตุ๋ยกลาง ตุ๋ยอ่อน และเขียว ซึ่งนางวิไลวรรณได้เลือกมาเพียง 3 สี คือ ขาว ตุ๋ยเข้ม และตุ๋ยอ่อน มาอิ่วและดีดให้ละเอียด จากนั้นนำมาม้วนและนำไปเข็นมือ ทอด้วยกี่โบราณ จะได้ผ้าฝ้ายสีธรรมชาติจากฝ้ายที่ปลูกเอง ออกมาเป็นลวดลายสวยงาม เกิดเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มและชุมชน นอกจากนี้ยังนำไปแปรรูปได้อย่างหลากหลายและเป็นที่รู้จัก เกิดเป็นผลงานที่โดดเด่น จนได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ ระดับจังหวัดชัยภูมิ ประเภทกลุ่มอาชีพคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2562 และโล่รางวัลชนะเลิศ ประเภทกลุ่มอาชีพคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ระดับเขตตรวจราชการ กลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์ ประจำปีพุทธศักราช 2562 อีกด้วย